สร้างตำนานขนาดไหนก็ต้องดูแฟชั่นฮาโลวีนปี 2022 ของ Heidi Klum นะคะ ที่เธอทำเอาคนแตกตื่นกันทั้งงาน เนี่ยค่ะ แต่งเป็นไส้เดือนตัวอ้วนเลยนะคะ แล้วก็ตอนสัมภาษณ์นี่ไม่ได้ยืนสัมภาษณ์ต้องนอนสัมภาษณ์แบบคือเป็นไส้เดือนจริง ๆ เลยคุณผู้ชม ซึ่งเธอก็ให้เหตุผลว่าอยากจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองดูบ้าง แล้วก็แอบขิงด้วยนะคะว่า ก็บนโลกนี้ไม่น่าจะมีใครที่แต่งเป็นไส้เดือนดินแบบเธอมาก่อนแน่นอน ส่วนในปี 2008 ก็มีชุดในตำนานค่ะ เป็นพระแม่กาลีนะคะ เทวีแห่งการทำลายล้างของฮินดู ซึ่งก็เล่นใหญ่ด้วยการทาสีฟ้าทั้งตัว แล้วก็ติดแขนเทียมเครื่องทรงต่างๆ แบบจัดเต็มเลยนะคะ ไปงานนวราตรีได้เลย ซึ่งคลูมบอกผู้สื่อข่าวได้ว่า เธอใช้เวลาวางแผนล่วงหน้าเป็นปีค่ะ เพื่อเตรียมตกแต่งให้ชุดออกมาสมบูรณ์และคาดไม่ถึงแบบสุดๆ Heidi Klum ได้รับฉายาราชินีฮาโลวีนค่ะ จากการที่เธอเป็นตัวตั้งตัวตีจัดปาร์ตี้ฮาโลวีนติดต่อกันตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมา เว้นไปก็แค่ช่วงโควิด -19 ระบาดเท่านั้นนะคะ แล้วแต่ละปีนี้ไอเดียแฟชั่นฮาโลวีนแปลกๆ มานับไม่ถ้วนเลย แต่งเป็นสัตว์ทั้งผีเสื้อมนุษย์วานอน แมวอีกา หรือว่าตัวละครจากการ์ตูนนะคะเจสสิก้าแรบบิทแล้วก็เจ้าหญิงฟิโอนาจากเชรคด้วยนอกจากนี้ยังมีชุดแฟนซีล้ำๆค่ะ ไม่ว่าจะการแต่งเป็นหุ่นยนต์ เป็นมนุษย์ต่างดาว หรือว่าเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นคนแก่ แล้วก็นี่ค่ะ โคลนนิ่งตัวเองไปเลย 6 คนด้วยกัน
And I put on, two rows of eyelashes to the top, two rows of eyelashes to the bottom.
แยกออกไหมคะว่าคนไหน Heidi Klum ซึ่งซูเปอร์โมเดลรุ่นใหญ่บอกด้วยค่ะว่าถ้าจะแต่งตัวฮาโลวีนทั้งที
And last year I was an apple with a snake.
อย่าไป ซื้อของสำเร็จรูปมา
I don't know if you saw that.
ใช้แต่ว่าให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
I made my whole face green, and then I painted like little scales on the face, so I became more the snake, and I had fangs on.
อย่างลองแต่ง หน้าแต่งตาดู ก่อน แล้วก็ถ้าแต่งขึ้น มาจากตรงนั้นได้ก็ดีนะคะ ซึ่งปีนี้ Heidi Klum ก็โพสต์
And I don't know, I think that's a little bit more inventive than just popping on a
ในโซเชียลมีเดียของตัวเองว่า motto ประจำฮาโลวีนปีนี้ของเธอคือ either go big or go home หรือว่าถ้าไม่เล่นใหญ่ก็กลับบ้านนอนอยู่บ้านดีกว่าค่ะ